สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษณ์นะครับ อ่านหนังสือพิมพ์ข่าวสดกันสักนิดหนึ่งนะครับ รีวิวนะครับเช้าวันนี้ ผมอยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวานนี้ในประเทศไทยนะฮะ แล้วก็บันทึกประวัติศาสตร์ไปด้วยนะครับข่าวสดครับขอบคุณข่าวสดครับ คลัสเตอร์ระยองบ่อนพนัน ยอดพรวดสามสิบหกคนนะครับ อะไรมหาเถระพระมหาเถระหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับหรือหลวงพ่อวิริยังนะครับ หนูกัดตกป้ายเย้ยอนุทินโผหน้า สาธารณสุขนะครับเจ้าคุณธงชัย เจ้าคุณธงชัย ทำนายตู่อยู่สี่ปีแต่ระวัง ม็อบโควิดเพื่อไทยสวนซุปเปอร์โพล อัดบิ๊กตู่ทำงานไม่สมศักดิ์ศรี โยนบาปคนอื่นนะครับป้ายโพนะฮะป้ายโพ ป้ายโพ อันนี้ป้ายข้อความ เกี่ยวกับ ปัญหาระบาดโควิด สิบเก้า และเป็นการแก้ปัญหาของรัฐบาลนะครับถูกมือดีนำมาติด บนป้ายกระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้นะครับก่อนที่รปภ.ก่อนที่รปภ.ประจำกระทรวงจะรีบจัดการปลดป้ายลงครับนี่ฮะ วันนี้ครม.นัดส่งท้ายเสิร์ฟซีฟู้ดนะฮะ โชว์กินกุ้งอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีสำนักนายกโชว์กินกุ้งและซีฟู้ด สร้างความมั่นใจอาหารทะเลไทยไม่ ติดเชื้อโควิดครับ ผู้ว่าประกาศเป็นพื้นที่สีแดงกทมติดเชื้ออีกสิบหก เป็นห้าสิบแปดนะครับนครปฐมเจอสิบสามเพชรบุรีเก้าบิ๊กไบค์ เกาะลันตาเพิ่มอีกเจ็ดครับอันนี้มีการตรวจที่ระยองครับ สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับเยี่ยมจุดคัดกรองที่ตลาดวัดลุ่มอำเภอเมือง จังหวัดระยองนะครับกองปราบบุกทลาย โรงงานเครื่องมือแพทย์นะครับ เมื่อวานมีขายกุ้งนะฮะขายกุ้งกลุ่ม วี วีโว we volunteer นะฮะ นายปิยวัฒน์จงเทพหรือโตโต้แกนนำกลุ่ม we volunteer นำกุ้งขาวหนึ่งตันมาขายราคาถูกที่หน้ารัฐบาล เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเพียงไม่กี่ชั่วโมงขายหมดเกลี้ยงฮะ เฮ้อ อ่ะนี่ก็ ช่วยเหลือเกษตรกรนะช่วยกันไป ไปดูต่อหน้าในหน่อยนะครับ ย้อนคดี จับหนุ่มคลั่งยิงหมอ ดับคาคลินิกลูกผอ.ดังเมืองเพชรจี้สอบเพิ่มไม่เชื่อเมายาครับ ภาพสะท้อนหลังศึกเลือกตั้งอบจ.โควิดระลอกใหม่ ท่าขี้เหล็กสมุทรสาครสี่พ่อเมืองรับศึกหนัก นะฮะ โอ้ชมพู ชมวิวภูอีเลิศทะเลหมอกสุดปังนี่ที่ด่านซ้ายเลยครับ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่โอ้ดีจังเลยเนาะ นี่ครับไปเที่ยวกันเยอะๆครับแล้วก็หนังสือโควิด สิบเก้า นะครับ จากปีศาจสู่เชื้อโรค แล้วก็จักรพรรดิโรคร้ายชีวประวัติโรคมะเร็งโอ้โหนี่น่าอ่านมาก ไดอารี่ล็อกดาวน์อู่ฮั่น ออมสินคิกออฟออมสินคิกออฟ สมุยโมเดลนำร่องปลุกชีพท่องเที่ยวไทยครับนี่ดีมากเลยนะครับ ช่วยเหลือ แต่ต้อง ท่องเที่ยวไทย โควิดพันใหม่ลาม ชาติยุโรปอื้อนะครับสายใยบัว สาหร่ายแปรรูปชาวไทยหรือโอท็อปสร้างชื่อเมืองน่านโอ้เยี่ยมเลย หนูกัดตกอันนี้ที่ไหนอะ รถชนตกถนนนะครับที่ปทุมธานีคนขับปลอดภัย หนูกัดตกนะครับพลังประชารัฐได้ทีโวบิ๊กตู่ผลงานเพียบ ขอบคุณประชาชนไว้ใจบิ๊กป้อมนะฮะ เพื่อไทยสวนโพอาทิตย์จวกแรงอ๋อที่ว่าซุปเปอร์โพลป่ะครับ พลเอกประยุทธ์ อันนี้บอกเลยครับพลเอกประยุทธ์ทำงานไม่สมศักดิ์ศรีส่วนกับโพที่ยกย่องเกินจริงสวนทางกับการประเมินของประชาชนคนดีชอบแก้ไขแต่เอาแต่โทษคนอื่นนะครับ คุณอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีม.รังสิตโพสต์เฟซบุ๊กว่าขอให้ประเทศไทยจงอดทนที่มีรัฐบาลโง่เง่าไร้วิสัยทัศน์ไร้สาระ ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก วันๆล้อมรอบตัวเองทุจริตโกงกินคอร์รัปชัน ป้ายผ้าจ้วกหนูกาดตกนะครับ ชินวรหึ่มแห่ ฝ่ายค้านเล่นเกมการเมือง กกต.ฟันพีรวิทย์และพวก ซูเปอร์โพล ไม่ปลื้ม ยู เอ็น อะไรอีกล่ะ มาใหม่อีกแล้วครับซูเปอร์โพลโอ้โหมาหลายวันเลยนะ นายนพดล กรรณิกาผู้อำนวยการซูเปอร์โพลเปิดเผยสหประชาชาติ ยู เอ็น อย่าจุ้นไทยอย่าจุ้นไทย กรณีศึกษา ประชาชนทุกอาชีพทั่วประเทศ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด คนอ่ะโอเค มาแล้วซูเปอร์โพลนี่เดี๋ยวนี้ซูเปอร์โพลออกมาแต่ละอย่างนี่ ขัดความรู้สึกคนหมดเลยนะ อย่าจุ้นปัญหาขัดแย้งในไทย วันชัยเปิดคำทำนายเจ้าคุณธงชัย จริงเหรอ เจ้าคุณธงชัย ดวงเมืองวุ่นบิ๊กตู่อยู่ครบเทอมโอ้โห ทำไมเท่าเจ้าคุณถึงออกมาพูดแบบนี้อ่ะ เขาไม่ให้ทำนายนะเป็นพระ เปิดคำทำนายเจ้าคุณธงไทย อ๋อแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่นะวันชัยสอนสิริสวโพสต์เฟซบุ๊กแอบได้ยินเจ้าคุณธงชัยบอกเตือนสติญาติโยมมากราบขอพร ช่วงปีใหม่อย่าประมาทสิ่งที่คาดไม่ถึงอาจจะ เกิดขึ้นสิ่งที่สงบเรียบร้อยอยู่พระดาวมนุษย์ยูทับดวงเมือง ก็ไม่รู้นะครับสววันชัยเอามาปล่อยข่าวหรือเปล่า ถ้า ทำไม เอาข่าวนี้มาเนาะ จริงๆน่าจะเป็นสายโหนอะไรมาพูดมากกว่า ท่านเจ้าคุณธงชัยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ศบคห้ามชุมนุมสกัดโควิด ขายกุ้งหน้าทำเนียบปวดเหนือเมื่อวานน่าสนใจนะ กลุ่ม we volunteer พบสีสเปรย์ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองตรงทางเข้าทำเนียบด้วยโอ้โห ม็อบนัดเขาดาว อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ อันนี้มีบ่อนพนันไทยติดเชื้อเพิ่มหนึ่งร้อยสิบราย โยมมหาชัยหกสิบคนครับผลตรวจหก เจ้าหน้าที่ทำเนียบเป็นลบเป็นลบ พบลามสามสิบสอง จังหวัดโยงมหาชัยนะครับ ฆ่าเชื้อ เจ้าหน้าที่กอง สถานที่นะฮะ นายกพ้นฆ่าเชื้อห้องแถลงข่าว ปฏิบัติการโควิด บ่อนพนัน ระยองป่วยอีกเก้าในบ่อนพนันนะครับปาร์ตี้บิ๊กไบค์ เพิ่มเจ็ด ยอดพุ่งสิบเจ็ดครับระยองวันเดียวป่วยยี่สิบเก้า ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงนครปฐมป่วยเพิ่ม สิบสาม ลามแล้วสามสิบแปดจังหวัดครับ เพชรบุรีป่วยอีกเก้าครับสตูลแตกแล้วพบติดเชื้อสอง สระบุรีติดโควิดเพิ่มอีกหนึ่งครับกากร้อยสามสิบสามฮะเน วัดเล่งเนยี่ปากน้ำติดเชื้ออีกเจ็ดนะครับสาวผักไห่อยุธยา ป่วยโควิด มหาชัยสนามกีฬากลางรับผู้ป่วยราชบุรีสั่งงด วิ่งเดินการกุศลหัวหินงดเข้าดาวโอ้โห ทำเนียบสั่งคุมเข้ม เครียดสามี เครียดเลิกสามีลมควันฆ่าตัวโห อายุยังน้อยเลยครับสี่สิบสาม อะไรพระมหาเถระหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระญาณวชิโรดม จาพนมสุดภูมิใจคว้าบท นำหนังฮอลลีวูดโอ้โหสุดยอดมาก รู้สึกเรื่อง Monster Hunter อะไรเงี้ยนะครับ โอ้โหเจ๋งมากเลย ขอแสดงความยินดีนะ ครับโอ้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย ไม่รู้เข้าเมื่อไหร่นะ นี่ฮะภาพยนตร์ผลงานระดับโลก Monster Hunter ที่ร่วมงานอย่างดาราฮอลลีวูดมิลเลอร์โยโววิช โดยรับบทฮันเตอร์ โหสุดๆ สิบสี่นิยายครับล่าท้าชน รหัสลิษยา ช่องสามปลุกคอข่าวตีสี่เสิร์ฟข่าววันใหม่ ข่าวข่าวสามยามเช้าโอ้โห รอยยิ้มเล็กๆเด็กคริสต์มาส วันนี้พบ ธรรมาสน์โบราณวัดตุ่นใต้ว่าเทพรัตนกวี จังหวัดวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ พระสังฆราชประธานที่ประชุมเจ้าคณะฝ่ายธรรมยุติกนิกาย นี่ฮะประเทศไทยมีสองนิกายครับธรรมยุติกนิกายกับ มหานิกาย ธรรมยุติกนิกายนี้ตั้งโดยรอสี่นะครับ ประเทศเรานี่ ใช้พระสงฆ์ธรรมยุทธ์นี่ปกครองพระสงฆ์มหานิกายพระสงฆ์เสียงข้างน้อย ปกครองเสียงข้างเยอะ นี่ครับประเทศเรา จริงๆน่าจะมีเลือกตั้งพระสังฆราชได้นะครับแต่ไม่มีนะครับ โอเคครับแฟนรายการขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวสดด้วยครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมดด้วยนะครับ อาทิตย์ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกสามครับผมชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ